สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin dot com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ครับกับช่วง Black Friday ซื้อ FC Coin ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ ทูบ สามหกศูนย์ ได้เลย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวอลฟักกับวาลาสโกอีกหนึ่งครั้งครับ กับการเข้ามาอยู่กับวาลาสโกในปีที่ สี่ ครับทุกคน แน่นอนว่าปีที่แล้วจบจากนอริชซิตี้ด้วยความภาคภูมิใจนะ เราสามารถพานอริชได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ และก็แน่นอนครับ เราสามารถที่จะเก็บ สาม แชมป์ติดของ เอฟ เอ ครับได้ครับ นักเตะที่เราปลูกปั้นมาก็เติบโตอย่างเก่งกาจนะ มหากาพย์บทใหม่ของวาลาสโกครับ กับการออกไปหาประสบการณ์ แล้วก็ไปหาทีมที่มีความท้าทายมากกว่านี้ครับทุกคนแน่นอนว่าทีมที่ผมจะเลือกไปคุมนะครับผมกับตอนนี้ที่ฟอร์มของเขาไม่ค่อยดีนะครับผมทีมระบบแปรปรวนมากๆครับทุกคน การที่วาลาสโกนะครับผมเป็นโค้ชที่สร้างบอลนะครับผมด้วยระบบที่ดีนะจากการซื้อเด็กดาวรุ่งเข้ามาปลุกปั้น และก็สร้างระบบทีมเวิร์กได้ดีมาก ทีมทีมนี้ขาดอยู่เยอะมากทุกคน และทีมทีมนั้นก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับผมแน่นอนครับว่าวาลาสโกครับจะเข้ามาพาแมนยูครับกลับไปสู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกหนึ่งครั้ง โดยการที่เข้าไปตบซ้ายตบขวาตบบนตบล่าง และทำให้มันเข้าที่อีกหนึ่งครั้ง โดยการวางระบบรากฐานเยาวชนใหม่ เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดกับแมนยูภายใต้การคุมทีมของวาลาสโกนั่นเองครับและนี่ก็คือสัญญาของแมนยูไนเต็ดครับที่ยื่นให้เราครับบอร์ดบริหารของแมนยู happy มากๆที่จะเซ็นสัญญาเราเข้าไปคุมแมนยูครับ โดยพูดคุยกันคร่าวๆแล้วเนี่ย ถือว่าแนวทางค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ เราต้องการควบคุมนะครับผมทุกอย่างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเข้าซื้อออก วางระบบนักเตะ วางระบบแผนการเล่น เราจะเป็นคนควบคุมทั้งหมดครับ โดยแมนยูก็ยอมและยอมที่จะเซ็นสัญญากับเราโดยค่าเหนื่อยครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับทุกคนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและเราก็ไปหาความท้าทายใหม่กับการพาแมนยูที่ไม่ได้แชมป์มาราวๆ สิบ ปีทุกคนวันนี้ต้องเริ่ม reset ใหม่ได้แล้วทุกคนกับทางด้านของลูก้าวาลาสโกครับผู้จัดการทีมชาวโครเอเชียรายนี้ทุกคนจัดไปครับ let's go
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
เอาละครับผมตอนนี้เรานับหนึ่งในการเข้ามาควบคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการนะ ตอนนี้ถ้าดูจากปฏิทินนะครับผม ยังไม่ได้ข้ามไปสู่ฤดูกาลใหม่นะ นั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับผมก็ต้องรอนะครับผมข้ามสู่ฤดูกาลใหม่นะครับผมอย่างเป็นทางการ เรียกว่าเราจบคิวจากนอริชปุ๊บเราก็ย้ายมาสู่แมนยูเลยนะครับ เรียกว่าวางแผนการใหม่นะครับก่อนที่ถึง pre-season หลายๆคนนะที่ผมคิดว่าเราจะใช้ได้และใช้ไม่ได้เนี่ยมีใครกันบ้างทุกคนจัดไปครับ ไล่ดูนะครับจากผู้รักษาประตูจนถึงแดนหน้านะอันเดโอนาน่าในวัย สามสิบ ปีผม คิดว่าอาจจะยังไว้เนื้อเชื่อใจก่อนไหมเดี๋ยวขอดูก่อนละกัน เพราะว่าเขาเป็นระดับ crucial ของทีมนะ เดี๋ยวขอดูก่อนละกัน ในส่วนของแบ็กซ้ายนะครับผมอย่างอัลโรเฟอร์นันเดสแบ็กซ้ายเด็กดาวรุ่งรายนี้ ก็น่าจะมี potential ดีนะ ส่วนในด้านของแบรนดอนวิลเลียมเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาที่ต้องจากกันละวัย ยี่สิบห้า ปีแล้วก็คิดว่าไม่ได้ตัวจริงแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยในด้านของแบรนดอนวิลเลียมครับทุกคนเซนเตอร์เนี่ยมีอยู่ราวๆ สี่ คนนะครับผมเป็น หนึ่ง เด็กดาวรุ่งแล้วก็ สอง นักเตะอาวุโสนะก็คือทางด้านของปาวาครับวัย สามสิบ กับอุปาเมกาโนวัย ยี่สิบเจ็ด ครับแล้วก็ซูตาโร่นะครับผมกองหลังที่เราเคยอยากจะได้ครับมาอยู่กับนอริชซิตี้ด้วยซ้ำนะตัวนี้ก็ได้มาเจอกันที่ฝ้าฝั่งของโครเอเชียนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่า <laughs> squad depth อาจจะยังไม่ได้ดูหนักแน่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของการเสริมตัวแล้วกันแต่ว่าไม่มีขายออกสำหรับกองหลังนะไล่มาที่แบ็คขวาทุกคนแบ็คขวาผมค่อนข้างชอบนะชุดนี้มีให้เลือกช็อปใช้เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นอานูมาติเนสนะครับผมแล้วก็รวมถึงแบ็คขวาอย่างลิโกลูวิสที่เราเนี่ยก็ขายให้กับแมนยูนะครับขายเองแล้วก็มาคุมต่อเองนะครับแบ็ค top top สองคนเนี่ยมันใช่เรื่องดีไหมผมว่ามันก็ดีนะครับแต่ว่ามันจะไม่ดีคือในเรื่องของการได้ลงสนามนะ แต่โอเคแหละอนุมาติเนสกับลูอิสเขาแบ่งกันหน้าที่ชัดเจนนะว่าใครเป็น crucial ใครเป็นนักเตะสำคัญ ก็ถือว่าแบ่งสรรปันส่วนกันได้ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเค ขึ้นมาสู่เซตกลางรับเนี่ยผมว่านี่คือปัญหาหลักของแมนยูเพราะว่าเซตกลางรับมีกลางรับตัวจริงอย่างคาซิเมโร่วัยสามสิบสี่คนเดียวแม็กโทมิเน่ผมไม่นับนะมันคือกองหน้าทุกคน <laughs> ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่ากองกลางนี่คือจุดที่แมนยูจะต้องเสริมนะครับผมในยุคใหม่ของวาลาสโกและวาลาสโกค่อนข้างซีเรียสนะครับกับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม พอสมควรตำแหน่งที่ผมปวดหัวมากที่สุดของแมนยูนั่นคือ ซี เอ็ม มึงเยอะไปไหนวะเนี่ย <laughs> ชาฮอลูกูนะครับวัยสามสิบสองตัวนี้ผมว่าผมว่าผมจะปล่อยแล้วกันด้วย timing ของเกมอังกฤษผมว่าชาลูกูไม่น่าจะเหมาะนะครับและก็ตอนนี้ฟอร์มตกด้วยฉะนั้นผมปล่อยขายแล้วกันดอนนี่ฟานเดเบกครับเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่กับแมนยูมาอย่างยาวนานนะครับผมและแมนยูเล่นในบอลที่มีความเรียกว่ายังไงเดียความฉาบฉวยนะบอลโต้กับบอล direct แต่ว่าดอนนี่ฟานเดเบกไม่เคยได้เล่นบอล Tiki-Taka เลย การที่วาสโกมาเนี่ยอาจจะเป็นการช่วยให้ดอนนี่ฟานเดเบกอยู่ถูกที่ถูกทางหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นผมจะลองนะครับผมจะลองเก็บดอนนี่ฟานเดเบกไว้ใช้ก่อนเพื่อ มีประโยชน์นะเอนดอมเบเล่เนี่ยผมไม่รู้ว่าหลุดมาจากไหนอยู่ดีก็มาโผล่กับแมนยูเฉยเลยแต่ว่าผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบเอนดอมเบเล่นะมีความเฟ้อฟ้าค่อนข้างสูงครับเอนดอมเบเล่นะครับผมก็จะโดนขายออกไปอีกหนึ่งตัวนะเราสานต่อความเก่งของเอเดสันแน่นอนครับในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะไล่ขึ้นมาส่วนตัวรุกอย่างเมสันเมาส์ครับเป็นตัวรุกส่วนเกินที่ไม่น่าจะได้ใช้ครับซื้อมาก็แพงเป็นแมงเฉยเลยสามตัวรุกของแมนยูครับกองหน้า striker นะครับเป็นชาลีแม็กนิวเด็กดาวรุ่งที่ผมคิดว่าน่าจะไปได้ไม่ไกลกว่านี้เพราะฉะนั้นผมจะปล่อยชาลีแม็กนิวขายละกันส่วนอีเกรเซียสเป็นท้ายที่ผมไม่ได้ใช้เลยครับเป็นกองหน้าช้านะครับผมแล้วก็เทอะทะนะครับผมแล้วก็อายุเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันว่าจะเก็บไว้เป็น rotation ได้ไหมแต่ว่าความเป็นไปได้ที่จะขายเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับส่วนลาสมุทไฮลุนก็เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ก่อนเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยมี potential สูงเหมือนกันนะฮะไม่ต่างอะไรจากลาเส้นเลยนะฮะหลังจากที่เราเคลียร์นะครับผม squad อย่างเยอะแยะมากมายด้วยความวุ่นวายจัดๆตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลงลึกในเรื่องของแท็กติกกันก่อนก่อนที่จะเริ่มซีซั่นใหม่เอาละครับผม formation ที่เราจะใช้กับแมนยูก็แน่นอนครับเป็น formation เก่งของวาสโกคือ สี่ สาม สาม นะอาจจะมี สี่ สอง สาม หนึ่ง ในอนาคตแต่ว่าพื้นฐานของเราใช้ สี่ สาม สาม ก่อนแล้วกันนะครับผมกับ สี่ สาม สาม เป็น สี่ สาม สาม holding และมีหน้าเป้าเป็น striker นั่นเองครับในส่วนของคำสั่งต่างๆเนี่ยที่ใช้กับนักเตะเดี๋ยวเราจะก๊อปวางจากนอริชมาสู่แมนยูเลยแล้วกันนะครับแบบรวดเร็วเอาละครับผมทีมโค้ชนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาโค้ชในส่วนของตัวรุกก่อนละกันแน่นอนว่าสายของเราคือสาย Tiki-Taka นะเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราได้โค้ชมาทั้งหมดราวๆเจ็ดคนนะเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวรอโค้ชทุกคนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเป็น Standard Vision นะเป็น Tiki-Taka Vision ให้หมดเลยละกันนะครับผมไปแน่นอนครับว่าแท็กติกที่เราใช้คือ Tiki-Taka นะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปสืบ Academy ของแมนยูก่อนครับตอนนี้มีใครน่าสนใจบ้างครับโอ้โห Academy แมนยูเดี๋ยวก่อนนะ Academy แมนยูสภาพเละกว่านอริชอีกเย็ดเค โอ้โหเพราะฉะนั้นเลยผมคิดว่าเราจะโละเด็กดาวรุ่งออกเลยละกันผมว่าอยู่ไปก็ไม่น่าจะเกิดนะครับน่าจะดันยากนะครับใช้เวลานานมากๆเราจะหาดาวรุ่งเซตใหม่ด้วยฮะเรียบร้อยครับทุกคนหมดคลังแล้วทีนี้ก็เป็นการ reset แมนยู set zero อีกหนึ่งครั้งส่วนนักเตะที่เราใช้กับไม่ใช้เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับเอาละครับผมตอนนี้เราดำเนินมาถึงช่วงนะครับผมฤดูกาลใหม่ของแมนยูเต็ดเรียบร้อยตารางคะแนน reset และตอนนี้ต้องถึงเวลา ลงรากสร้างฐานกันใหม่ทุกคนแน่นอนว่าตอนแรกว่าจะไม่ซื้อนักเตะจากนอริชเลยนะคือเราไม่พยายามจะแทรกแซงทีมเก่าของเราแต่ว่าโอเคมันอาจจะดูใจร้ายไปหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีแบบนักเตะคู่บุญกับโค้ชใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าเราสามารถที่จะมีโควต้าซื้อได้เพียงแค่หนึ่งคนละกันกองหน้าหนึ่งคนนะครับผมอย่างแซลาเซนในปีที่แล้วที่ได้ Player of the Season ใช่ไหมปีนี้เราก็มีนักเตะที่น่าสนใจครับคือทางด้านของลาสมุทฮอยลุนนะเอาจริงๆลาสมุทฮอยลุนมี status มากกว่าลาเซนด้วยซ้ำนะและผมคิดว่าน่าจะปลุกปั้นไปได้ดีเลยนะครับผมด้วย Develop ตอนนี้เนี่ยโอ้โหวิ่งเก้าสิบสี่ทุกคนคือคือเอาเรื่องเลยนะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะหาแบ็กซ้ายก่อนแล้วกันเพราะว่าผมว่าแบ็กซ้ายน่าจะวิกฤตที่สุดนะตอนนี้นะครับถ้าดูจากทุกตำแหน่งนะจะมีตำแหน่งสำรองหมดเลยแต่ว่าอัลโรฟันเดสนะครับไม่มีสำรองแบ็กซ้ายนะคือแบรนดอนวิลเลียมผมคิดว่าไม่น่าจะช่วยอะไรนะครับอัลโรฟันเดสเนี่ยผมว่าน่าจะขยับมาเป็น rotation ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวจริงเลยเนี่ยผมมองว่าน่าจะยังไม่ถึงนะ และผมก็ค่อนข้างที่จะเล็งนะครับผมแบ็กซ้ายหนึ่งรายไว้นะครับอะไรครับผมแบ็กซ้ายคนแรกครับที่เราสนใจคือนูโน่ตาวาเรสนะ ในส่วนของนูโน่ตาวาเรสเนี่ยราคาไม่แพงครับ ยี่สิบเอ็ด ล้านก็อาจจะจบที่ สามสิบ ล้านนะประมาณนั้นนะครับ ในส่วนนูโน่ตาวาเรสเนี่ยเคยเป็น shortlist ของวาสโกในนอริชซิตี้ในปีที่แล้วนะแต่ว่าเราไม่มีเงินพอนะ เจาะลึกในเรื่องของสภาพร่างกายทุกคน physical ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นการออกตัวนะครับผมแล้วก็ strength นะครับผมความแข็งแกร่ง stamina แปดสิบแปด ถือว่าดีมากครับทุกคน แต่ว่าในเรื่องของ intercept บอลเนี่ยไม่ดีนะ หกสิบเก้า เท่านั้น แล้วก็ vision ถือว่าไม่ได้ดีนะครับ เนี่ยจะเป็นข้อเสียหนึ่งอย่างสำหรับนูโน่ตาวาเรสนะคือเกมของรัสโกต้องเป็นนักเตะที่มี vision ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าต่อบอลกันค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็เท้าสู่เท้า vision สำคัญมาก ในเรื่องของเกมรุกครับทุกคน control บอลเจ็ดสิบเก้า ทุกคน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบแปด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ crossing แปดสิบสาม นะครับ short pass แปดสิบสาม แล้วก็ tackle อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ถือว่าไม่ได้แย่นะ ตัวนี้ราคาก็ถือว่าค่อนข้างถูกนะถ้าเทียบกับนักเตะอย่างแมนยูนะฮะ แต่ว่าส่วนอีกหนึ่งคนครับ เป็นแคนดิเดตคู่กันเลยคือฟรานกาเซียครับ จากฝั่งฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ตัวนี้ผมก็ชื่นชอบนะ Work Rate ของฟรานกาเซียจะเหมือนนูโน่ตาวาเรสคือ High Medium นะครับ คือรุก High แล้วก็รับ Medium นะสองคนนี้จะมีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของฟรานกาเซียเนี่ยจะมีความเร็วมากกว่านูโน่ตาวาเรสนิดนึงครับทุกคนนิดนึงนะครับ แต่ว่าฟรานกาเซียเนี่ยจะมีความเป็นแบ็กเกมรับมากกว่านะครับ เนื่องจากถ้าเราเจาะลึกไปเรื่องของ balance นะครับดีกว่าชัดเจนนะฮะ แล้วก็ intercept บอลคือดีกว่าชัดเจนนะครับผมนอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยคือเรื่องเกมรุกเนี่ย control บอลค่อนข้างดีนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าฟรานกาเซียน่าจะเหมาะกับทีมบิวอัพของเราดีกว่านูโน่ตาวาเรสนะ ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะเอามาเล่นบิวอัพแดนหลังอ่ะบอลเท้าสู่เท้าเหมือนนอริชฟรานกาเซียมีความเหมาะมากกว่านูโน่ตาวาเรสนะนูโน่ตาวาเรสมีความเป็นแบ็คเอ่อเป็นวิงแบ็คสายเติมนะครับมากกว่าฟรานกาเซียที่จะเป็นแบบฟูลแบ็ก invert อะไรพวกเนี้ยผมว่าฟรานกาเซียจะมีความเหมาะมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะตัดสินใจจบที่ฟรานกาเซียครับสำหรับผู้เล่นแบ็กซ้ายคนใหม่ของเราทุกคนจัดไป เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับนักเตะรายแรกครับ สู่ขอที่สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ราคาของฟรานกาเซียเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะ เดี๋ยวผมจะขอลองยื่นไปก่อนที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า บวกกับอีกราว สิบเปอร์เซ็นต์ sell on clause ครับ ดูซิว่าเวสต์แฮมจะมีปฏิกิริยาอย่างไรครับทุกคนโอ้เวสต์แฮมบอกขอแลกเป็นในด้านของแม็กโทมิเน่นะครับโอ้แสดงว่าเขาประเมินฟรานกาเซียไว้ที่ ห้าสิบ กว่าล้านเลยนะ เพราะว่าแม็กโทมิเน่ยี่สิบสอง บวกกับ สามสิบเอ็ด ล้านครับ โอ้โหถือว่าราคาแอบแรงเหมือนกันนะ ถ้าเกิดอยากได้แม็กโทมิเน่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอลดในส่วนของเงินต้นหน่อยไหมเพราะว่าแม็กโทมิเน่ไม่น่าจะอยู่ในแผนการนำทีมของเราอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าเป็นนักเตะที่มี vision ต่ำมาก แต่ถ้าเกิดอยากจะได้แม็กโทมิเน่เราจะลด cost ลงมาครับทุกคนผมขอ ยี่สิบเอ็ด ล้านบวกกับแม็กโทมิเน่ได้ไหมผมว่าราคานี้สมน้ำสมเนื้ออยู่นะถ้าขึ้นสามสิบล้านผมว่าไม่ไหวว่ะเรียบร้อยโอเค ถือว่าเดวิดมอยเขาน่าจะอยากได้แม็กโทมิเน่จริงๆเลยครับแล้วก็เราไม่ได้ใช้ลดค่าตัวลงไปได้ราวๆยี่สิบล้านครับสำหรับฟานกาเซียครับแบ็กซ้ายชาวสเปนครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพูดคุยเจรจาค่าเหนื่อยกันต่อครับ เราจะไม่พยายามแจกจ่ายค่าเหนื่อยให้มันฟุ้งเฟ้อมากครับสำหรับแมนยูในยุคนี้นะต้องคุ้มค่าเหนื่อยดีๆฮะในส่วนของค่าเหนื่อยครับฟรานกาเซียกับเอเจนต์เรียกมาที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ต่อสัปดาห์ซึ่งผมคิดว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าราคานี้อยู่ใน rate ที่เราโอเคมากครับแต่ว่าด้วยความเครียดผมจะกดลงเหลือสัก เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วกันบวกกับให้เงินโบนัสขึ้นไปเป็น แปดแสนห้าหมื่น แล้วกันทุกคนอ่ะเรียบร้อยครับทุกคนปิดดีลแบ็กซ้ายรายใหม่ชาวสเปนฟรานกาเซียครับเราจะได้เห็นระบบแมนยูใหม่ในปีนี้แน่นอนครับเราเริ่มต้นที่แบ็กซ้ายก่อนคนแรกครับในดีลแรกของลูก้าวาลาสโกครับในปีนี้เอาละครับผมเปิดตัวแล้วครับจะได้กับแบ็กซ้ายจากเวสต์แฮมครับคือฟรานกาเซียเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเป็นนักเตะต่างชาติจริงนะแต่ว่ามาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วปีหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการปรับตัวไม่น่ามีปัญหาครับ วาลาสโกก็จะพยายามหาเลือกนักเตะที่อยู่ในอังกฤษซะส่วนมากทุกคนเพราะว่ามันไม่ต้องมาปรับตัวกันสักเท่าไหร่อะ ปิดดีลแบ็กซ้ายรายแรกของทีมไปจนได้ครับทุกคนสำหรับฟรานกาเซียและกันนี่ครับแบ็กซ้ายตัวจริงของเรานะครับจากอัลโรเฟอร์นันเดสนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็นฟรานกาเซียในตำแหน่งแบ็กซ้ายโอเค เอาละเริ่มที่จะดูมีรูปมีร่างขึ้นเล็กน้อยครับทุกคนอ่ะจัดไปเอาละครับผมเดี๋ยวเราไปสืบนะครับนักเตะใหม่เราก่อนครับแบ็กซ้ายอย่างฟรานกาเซียครับมาดูซิว่าเราจะ develop เขาอย่างไรทุกคนสำหรับวาสโกเนี่ยเท่าที่เราดูนอริชมาเขาจะเป็น inverted fullback ซะส่วนมากนะผมคิดว่าฟรานกาเซียน่าจะหุบเข้ามาเล่นได้นะครับแต่ว่าจะให้แบบเติบโตได้เร็วที่สุดเนี่ยจะเป็น wide back นะซึ่งก็จะเพิ่มในเรื่องของค่า physical แล้วก็ค่า passing ซึ่งเอออันนี้ก็โอเคนะจะได้ฝึกซ้อมเพิ่มค่าจ่ายบอลค่า cross บอลแล้วก็เกมรับด้วยโออันนี้ดีกว่าแล้วจัดไปเรียบร้อยเอาละครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนะครับผมทำงานด้วยการส่งดาวรุ่งต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมเราไม่ได้ดึง scout จากชุดนอริสมาด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจ้างใหม่ทุกคนเป็นธรรมดาครับผมเอาเป็นโรบินแล้วกันนะครับผมจากสวีเดนนะครับมี Experience อยู่ที่ห้าดาว Judgment อยู่ที่สี่ดาวโอเคจัดไปตอนนี้เรามีสองตัวผมว่าเราพอแล้วนะครับผมเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเราจะส่งไปหานักเตะดาวรุ่งจากฟากฝั่งของอังกฤษและหนึ่งนะครับผมใช้เวลาไปจัดๆเลยนะคนที่หกเดือน สองแสน เฮ้ยผมว่าส่งไปหาดาวรุ่งโครเอเชียดีกว่านะครับเราก็ต้องสร้างนะครับผมพลพรรคโครเอเชียในฟากฝั่งของแมนยูเหมือนกันนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปแวะจัดในส่วนของระเบียบความฟิตกันก่อนครับแน่นอนว่าอีกหนึ่งเดือนนะครับเราจะได้เจอกับเลสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะสั่งให้นักเตะแบบเน้นเอ่อ sharpness เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องเรียกความเข้าขารู้ใจกลับมาก่อนนะก็ apply นะครับ all player เลยแล้วกันนะครับโอเคซ้อมหนักกันได้ทุกคน และก็ล่าสุดครับแมนยูเปิดตัวนะครับสัมภาษณ์กับแบ็กซ้ายรายใหม่นะซึ่งก็เป็นนักเตะนะครับคนแรกที่วาสโกได้ดึงเข้ามาสู่แมนยูเพียงราคา ยี่สิบเอ็ด ล้าน แต่ว่าเราเสียแม็กโทมิเนออกไปแล้วทุกคนซึ่งก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ อะไรครับผมในฤดูกาลที่แล้วไม่รู้ว่าทุกคนจำได้หรือเปล่านะครับมีนัดนัดหนึ่งที่เราเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราได้เจอกับทางด้านของเอซีมิลานนะและในเกมเกมนั้นเนี่ยเลกแรกที่เราโดนถล่มมา สองศูนย์ นะครับที่บ้านของเราสุดช้ำเลยนะและมีกองหลังหนึ่งคนที่เก็บทางด้านของลาเส้นเนี่ยเราอยู่ในกระเป๋าเลยครับแทบไม่ได้เล่นเลยเพราะว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็ความเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าทุกคนจำได้เนี่ยทุกคนจะรู้ว่าเขาคือใครครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีความจำให้ทุกคนได้รับทราบอีกทีว่าเขาคือใครทุกคนเควินดันโซครับคือนักเตะที่เราเจอกันในวันนั้นเนี่ยแล้วก็ทำให้เราเนี่ยงานหนักมากๆนะด้วยความเร็วของดันโซที่มีถึง เก้าสิบเอ็ด เป็นกองหลังที่ออกตัวได้ดีมากทุกคนความเร็วดีนะผมว่าเนี่ยก็เอาจริงๆผมรู้สึกนึกถึงเอริกไบยี่เลยอะกับเควินดันโซผมว่ามีความคล้ายเคียงกันแต่ว่าในเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยการ passing นะครับเควินดันโซน่าจะมีความละเอียดและก็ดีกว่านะครับผมก็เลยมองว่าผมค่อนข้างชื่นชอบเควินดันโซนะครับแต่ว่าจะมาเป็นตัวจริงตัวหลักเลยไหมอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะผมมองว่าน่าจะเป็นสายแบบ นักเตะสำคัญแต่ก็ไม่ถึงกับ crucial เดี๋ยวเราผมอาจจะขอลองไปต่อราคาดูก่อนละกันถ้าไม่ได้แพงเกินไปเนี่ยผมว่าถ้าได้กองหลังแบบสายเร็วสายตันมาสักหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยกองหลังเราได้ดีนะฮะ คือปีที่แล้วเนี่ยเราเจอดันโซมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะกับการเก็บผู้เล่น Player of the Season อย่างลาเซนเนี่ยเรียกว่าเก็บเข้าสู่กระเป๋านะบางทีเนี่ยออกไป cover ตำแหน่งด้านข้างกับเดลาเวก้าเนี่ยเราก็เจาะไม่ได้ด้วยนะครับเราจะยื่นไปก่อนที่ สามสิบสามจุดห้า บวกกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับดูซิว่าเอซีมิลานจะว่าอย่างไรกับดีลนี้ โอ้เอซีมิลานขอแลกเป็นคาเซมิโร่ครับแต่ว่าคาเซมิโร่ผมผมว่าก็ยังยังพอใช้งานได้ไหมโอ้เอซีมิลานเรียกมาที่ สามสิบหกจุดสี่ นะ ซึ่งเป็นราคาที่ผมคิดว่าโอเคนะเอาจริงๆไม่ได้ถือว่าแย่นะสำหรับเควินดันโซครับงั้นเราขอลดลงนิดนึงแล้วกันเหลือ สามสิบห้าจุดห้า ทุกคนถ้าได้เป็นอันปิดดีลทุกคนเรียบร้อยโอเคเอซีมิลานยอมครับทุกคนนะอย่างที่บอกไปเนี่ยเราพยายามจะซื้อนักเตะที่เราเคยเจอแล้วก็ทำให้เราประทับใจครับเควินดันโซคือหนึ่งในกองหลังที่ทำให้เราประทับใจมากๆและก็เป็นการเขี่ยนอริชตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีที่แล้วด้วยนะครับผมถือว่าเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งนะเควินดันโซครับเข้ามาพูดคุยสัญญากับวาลาสโกครับเป็นนักเตะสำคัญเลยผมว่าโอเคนะไม่ได้ถือว่าแย่ครับทุกคนเพราะว่าเราก็ต้องขาดกองหลัง คู่ขากับทางด้านของอุปาเมกาโน่อยู่แล้วครับผมว่าเควินดันโซก็น่าจะพอสัญญาสี่ปีผมว่าโอเคนะสี่ปีได้อยู่ครับ ย้ายไปอยู่กับแมนยูเราจะให้สัก แปดหมื่นเจ็ดพัน ครับทุกคนบวกกับทางด้านของเงินกินเปล่าสักประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น ครับทุกคนอ่าประมาณนี้ครับ บวกกับโบนัสนะครับผมในการลงเล่นให้กับทีม สิบห้า เกมจะได้รับอีก หนึ่ง เอ็ม ครับ ผมว่าน่าจะเป็นดีลที่น่าจะพอใจนะสำหรับเขากับเอเจนต์นะ เรียบร้อยครับเควินดันโซครับประการหลังจรวดครับทุกคน มีความนึกถึงเอริกไบยี่เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเอริกไบยี่ในเวอร์ชั่นที่ไม่ได้เจ็บออดๆแอดๆครับทุกคน ผมว่าน่าจะใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้น่าจะเก็บกวาดให้เราได้ด้วยครับ เพราะว่าเป็นกองหลังที่มี speed ความเร็วดีมากครับ เรียบร้อยครับ ก็เปิดตัวเร็วนะครับสองคนราคาไม่แพงด้วยนะ รวมๆกันแล้วเนี่ยสองคนราคาอยู่ที่ราวๆหกสิบล้านเท่านั้นเองครับ ก็ตกคนละสามสิบล้าน ซึ่งอยู่ใน range ที่โอเคมากครับกับการเข้ามาเป็นนักเตะแมนยูนะ เพราะปกติแมนยูจะโดนโก่ไม่พักครับทุกคน แต่ว่าวาลาสโกต่อราคาได้ค่อนข้างเก่งครับ ทำให้นักเตะที่เข้ามาสองคนที่มาแมนยูเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปครับ ในส่วนของเควินดันโซเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าจะลงคู่กับอุปาเมกาโน่เนี่ยเขาจะต้องลงทางขวาครับเพราะว่าเขาถนัดขวาส่วนอุปาเมกาโน่เล่นซ้ายได้นะ ผมคิดว่าถ้าเป็นคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะอุปาเมกาโน่กับเควินดันโซครับทุกคนถือว่า <laughs> อยากจะลองเห็นคู่นี้เล่นเหมือนกันว่าจะมีความดุดันมากน้อยแค่ไหนผมว่าดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะดุทั้งคู่เลยครับอืม ดาวรุ่งในกองหน้าของแมนยูเต็ดครับชาลีแบ็กนิวนะครับผมในวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับผมประเมินแล้วว่าถ้า ยี่สิบสอง ปีเนี่ยแล้วก็เพียงแค่ เจ็ดสิบเอ็ด เรตติ้งผมว่าแม่งไปได้ไม่ไกลแน่นอน สุดท้ายแล้วผมว่าผมปล่อยดีกว่านะครับปล่อยดีกว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะฮะปล่อยดีกว่าครับจัดไป ส่วนอนุมาติเนสนะครับผมไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยยื่นมาครับที่ราคา ยี่สิบสอง ล้านบวกกับมาโกเมเยอร์ซึ่งผมไม่รู้จักว่ามาโกเมเยอร์คือใคร และก็ถ้าเกิดอยากจะได้อนุมาติเนสเนี่ยต้อง ห้าสิบ ล้านบวกเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่ได้เราก็ไม่ขายนะผมว่าอนุมาติเนสก็ใช้งานได้อยู่นะครับ คือในส่วนของแบ็คขวาทุกคนตอนนี้เนี่ยมันมีสองคนใช่ไหมซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นเอกฉันท์นะว่าลิโก้ลูอิสจะเป็นตัวจริงของเราซึ่งอนุมาติเนสเนี่ยเอาจริงๆผมก็เสียดาย potential นะเก่งเหมือนกันแต่ว่าฟอร์มปีที่แล้วเขาแย่มากทุกคนเขาค่อนข้างแย่เลยแหละแล้วก็ถ้าเทียบกับลูอิสที่เล่นค่อนข้างดีนะครับผมเราก็เคยใช้มาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้ามือกว่าอนุมาติเนสเนี่ยผมก็อยากจะใช้แต่ว่าถ้ามีทีมอยากซื้อผมก็ไม่ไม่ปฏิเสธแต่ว่าต้องห้าสิบล้านบวกเท่านั้นถ้าไม่ถึงห้าสิบล้านเราจะไม่ขายนะเอาละครับผมตอนนี้นักเตะที่ผมเข้า shortlist ไว้เนี่ยเป็นกองหน้าดาวรุ่งจากประเทศสเปนนะคืออีเก้บาโวครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของอัลส์บวกเนี่ยเขาสนใจนะครับแล้วก็ยื่นซื้อมาด้วยครับที่ราคาสิบห้าล้านคือตัวนี้เนี่ยผมวางไว้แล้วนะว่าจะเอามาเป็นตัวสำรองฮอยลุนนะแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปครับซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยถูกยื่นซื้อแล้วสิบห้าล้านผมว่าผมปล่อยผ่านไม่ได้นะคือผมค่อนข้างชอบอีเก้บาโวมากๆเดี๋ยวพาไปดู status แล้วกันผมว่ากำลังเติบโตได้ดีนะเพราะว่าถ้าเจาะลึกเนี่ยเล่นลูกหัวได้เก่งครับแล้วก็ finishing ไม่ได้แย่ครับเลี้ยงบอลได้ด้วยครับ control บอลดีส่วนสูงก็อยู่ในระดับที่โอเคเลยผมว่าน่าจะปั้นเป็นนิวลาเส้นได้เหมือนกันนะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับผมก็เลยคิดว่า เราจะดึงตัวนี้เข้ามานะครับเพื่อเป็น rotation ตัวสำรองให้กับฮอยลุนนั่นเองครับคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะจัดสรรปันส่วนนะชุดตัวจริงให้เสร็จก่อนแล้วก็ดาวรุ่งสำรองอะไรค่อยมาที่หลังแต่ว่าตอนนี้เนี่ย นักเตะที่เราเข้า shortlist ไว้เนี่ยโดนแทรกแซงจากออสบวกครับ ผมก็เลยต้องรีบนะครับผมที่จะเข้าโต๊ะเจรจาแล้วก็แย่งคืนมาเหมือนกันนะ ออสบวกครับยื่นให้มอนซ่าที่สิบห้าล้านครับผมก็จะยื่นให้เท่ากันก่อนละกันถ้าเกิดสมมติว่าไม่น่าเกลียดจนเกินไปก็บวกกับ sell on clause ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเรียบร้อยโอเค เรียบร้อยครับอีเก้บาโวครับก็เป็นอีกหนึ่งเด็กดาวรุ่งครับที่เดินหน้าเข้าสู่ academy ของแมนยูเต็ดครับน่าจะเป็นนักเตะที่มาเร็วๆเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะปิดดีลในช่วงท้ายๆตลาดเลยนะเพราะว่าเราต้องจัดสรรตัวจริงให้ได้ครบก่อนนะครับแต่ว่าด้วยความที่โดนเอาส์บวกมาแทรกแซง ผมก็เลยคิดว่าเราจะปล่อยให้โดนดึงไปไม่ได้ครับเพราะตัวนี้ผมเล็งไว้อยู่แล้วนะครับทางด้านของบราโวฮะอะไรครับผมเดี๋ยววอลสโก้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรในการทำทีมของรัสโก้นะครับผม set zero แมนยูใหม่และเดี๋ยวมาเจอกันต่อใน part ต่อไปฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย